โอเคผมเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ ไปเราจะเล่นแบบเร่งด่วนเลยนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันต่อนะครับว่ามีอะไรที่เราต้องไปทำบ้างนะครับผมก็ค้นหาทางออกอื่นนะครับแล้วก็สำรวจบ้านนะครับแล้วก็สืบสวนการหายตัวไปของเซเลสเอาวัตถุที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำออกนะครับหาสิ่งที่ อ่าเป็นสำหรับใช้ควบคุมบันไดนะครับที่อยู่ห้องใต้ดินแล้วก็ค้นหาฟิล์ม นะครับ แล้วก็อ่าค้นหานาฬิกานะครับกุญแจที่หายไปด้วยนะครับผมโอเค อันดับแรก ผมคิดว่าน่าจะไปที่ โรงอาหารก่อนนะ
E I O. E I E I O.
เราต้องไปโรงอาหารก่อน อันนี้ออกไม่ได้
E I. Where did I put the damn pills?
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหาร นะครับ ปึ๊บ นาฬิกา เดี๋ยวนะ ก็คือ quest มันบอกว่าให้เราไปหาอ่า ไอที่ปั๊มห้องน้ำใช่ไหมไอไอในห้องส้วมนะฮะผมขอเช็คก่อนนะครับ เพราะรอบที่แล้วเราเจอฟิล์มตรงนี้นะฮะแล้วมันก็หาย เฮ้ย อ๋อตรงนี้พังผมรู้ว่ามันรีใหม่ไว้เพราะที่เรา save ไว้อะ นี่ไง โอ้โหแล้วมาซ่อนไว้ตรงนี้ ที่ปั๊มส้วมเนี่ยฮะ แสดงว่าเราต้องค้นหาแบบ โอ้โหหาเยอะเหมือนกันนะ ต้องพยายามหาแบบเปิดตู้ไหมไม่งั้นเราจะพลาดของอะผมว่าแล้วมันต้องหายเว้ย มันเป็นจุดๆอะแล้วเรามันมันขึ้นสัญลักษณ์ไม่เหมือนกับของชิ้นอื่นนะฮะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจเว้ยเออ โอ้ให้ตายเหอะนี่เราต้องขึ้นไป ข้างบน ถ้าขึ้นข้างบนเรากลับไปที่ห้องเดิมได้เปล่าวะมันใกล้กว่านะ กลับไปทางเดิมเนาะ มันใกล้กว่า
Seems like
กุญแจน่าจะตกอยู่ใน
company.
อ่างเลยเนี่ย
Would you like me to enjoy your stupid game?
ดีนะที่เข้าทัน ไม่งั้นได้ซวย โอ้โหมันยืนคุมอะไรแถวนี้วะเนี่ย เอ้ย
Old MacDonald had a farm.
ออกมาจะโดนเปล่าวะ
E I E I O. Who was it?
เอา
Here you are.
เวน
You think I'm enjoying your stupid game?
ปิดไม่ต้อง ออก โอ้โห
So, you like to go around and rummage in other people's...
ตามแล้วตามอีกแล้วตามเลยลึกหนาเนี่ยไอ้ เวน มึงว่างนักหรือไง โอ้ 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 โอ้วิ่งยาครับ หาอะไรปลาใส่หัว
I knew it!
ไปเฮ้ยปลาไปไก ล
You weren't invited!
โปะเฮ้ยเฮ้ยปลาไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยปลาไปแล้ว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 อ่ะ
Noisy little... You are not allowed to stay here! I'm so tired of all of this!
อะไรวะ ปลาไปแล้วอ่ะไม่โดนเฉย โอ้ยอยากจะบ้าตายเกม stealth ก็ stealth ยาก sensitive เกิน โอ้โหนี่นะวิ่งเข้ามาทัน
Who likes to snoop inside?
โอ้ยแล้วมึงแบบ โอ้โหปิดประตูไฟ
This is not a place for tourists.
โอ้ ยมึงจะวนกลับมาทำไมเนี่ยโอ้โห กูไม่มีอะไรจะปาแล้วนะ หมดตูดแล้ว นะ
Stop, you bitch!
มีด เก็บมีดก่อนเลย แม่งเอ้ยใช้ไม่ได้อีกแม่ง เวน วิ่งขึ้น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 วิ่ง
You who's playing around in my house?
ขึ้นวิ่งขึ้นวิ่ง แอบ
This house is not open to the public.
ก็ขยันวิ่งจังเลย โอ้ดีเหลือเกิน เดี๋ยวต้องเดินมา เดินมาไหม โอ้ยเปิดดู มันเปิดดูตู้ด้วย
I just want to sleep.
เฮ้ย เห็นไหมนะ ไม่เห็นนะ วิ่งแล้วนะ วิ่งแล้วนะ ทำไมรู้สึกว่าย่อมันเดินไวกว่าวะ เนาะย่อมันเดินแบบกว้างอ่ะก้าวก้าวเท้าแบบไกลกว่า โอ้ เสียวมันมา เอาละ เปิดประตู ปิดด้วยเดี๋ยวมันโผล่มา ไอ้นี่มันโรคจิต ปึ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็ ตัวปั๊มไม้ดูดซ่วม เอาใช้ได้เป็นไงล่ะ แล้วเราก็จะได้กุญแจ เสียงอะไร กุญแจตกอยู่ที่ท่อระบายน้ำเหรอ เอาวัตถุติดอยู่ท่อระบายน้ำออกแล้วท่อระบายน้ำมันอยู่ใส เนี่ยว่าท่อระบายน้ำเนี่ย อะไรละ เราไปที่ท่อระบายน้ำแล้วมันอยู่ไหนวะ ท่อระบายน้ำน่าจะอยู่ชั้นล่างสุดไหม เดี๋ยวเราไปดีกว่า ลุงจะมาเปล่าวะ ท่อระบายน้ำน่าอยู่ในนี้ปะ ปิดก่อนเดี๋ยวมันมา เราผูกเชือกได้เนี่ย เฮ้ยนี่มันกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้เอานี้ ไม่ใช่เหรอ
I need another session.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Who's there?
มันจะมา ท่อระบายน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวขอหยิบกุญแจก่อนนะตาอย่าพึ่ง จะแงะยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ไหวว่ะเฮ้ย ชิบหายแล้วแล้วจะยังไงอะหาวิธีตะแกรงขึ้น หาอยู่ แต่ไม่รู้ ใช้อะไร ใช้ เครื่อง หรือเปล่า สายโลหะ เอาชิป
Still here?
โอ้ย ไอ้ตามึง อื
Doctor Reed, are you doing some...
ม
Do you really think you'll get away with this?
โอ้โห โอ้โหกูเลยเกลียดมากเลย
Ha! Don't go away.
แม่งแบบ หูดี
I have a gift for you.
หูดี อีดอกลูกหูดี
Who's playing around in my house?
แอบ
I knew it!
เอ้ย
Get out!
เก็ตเอาอะไรเล่า โอ้โอ้โอ้ตกบันได โอ้โห มึงเป็นโรคจิต มึงเป็นโรคจิต โอ้ โอ้ โหใจหายใจคว่ำผมว่าสาย โลหะน่าจะใช้นี้ไหมใช้ดึงเนี่ย เพราะตอนแรกมันไม่ได้ปะเนี่ยมันเหลือชิ้นเดียวแล้วเนี่ย เอาได้เออได้เฉย ผูกแล้วก็ดึง แล้วต้องไปกดลิฟต์ข้างบน ให้มันดึงแล้วก็ลงมาข้างล่างอีกทีนึงโอ้โห คือแบบ นั่นไงว่าแล้ว ลำบากลำบนจริงๆอ่ะ ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากด้วยวันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Who was it?
What รู้ได้ไงวะ วิ่งยาวเลยครับ จังหวะนี้วิ่งยาว วิ่งแบบไม่เกรงใจใครแล้วก็ไม่เกรงไอ้ตาแล้วด้วย เพราะว่า เราจะกดลิฟต์ปุ๊บกดเลย โอเคเรียบร้อย ดึงไป อืมเรียบร้อยอ่ะ มา ทีนี้ได้กุญแจแล้วโว้ยโอ้ยเฮีย ค้นหาแล้วเปิดเครื่องกำเนิดไฟ What ไอ้ตามเป็นสับสวิตช์ไฟแน่เลย เอาเบรกเกอร์ลงแน่ๆ โอ้โหแล้วเป็นโคตรมืด อืม แล้วก็มองไม่เห็นตัวมาดิวะ โอ้โห ตาแบบมึงสุดจริงเลยอะ ว่าไงดีวะเนี่ยมันจะจำสแกร์มันจะกลายเป็นปีศาจผีเสื้อหรือยังไง หาก่อนเตรียมของไว้ก่อนจะได้ปลา แล้วเราต้องลงไปชั้นล่างอ่ะ ชั้นล่างเลยนะล่างสุดเลยนะ เสียมันบามาก เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะฮะถ้าไฟดับอย่างนี้ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย
This goodbye will be the chance
เสียงมันอยู่ไหน
to reach my land for me and them.
เสียงมันอยู่ไหนวะ
A whole new world is calling out.
อืม หรือว่าแบบไฟมันกระชากเบรกเกอร์มันก็เลยดีดลง แล้วไอ้ตาก็ไปเปิดเลยเหรอไม่จะเดินไล่หาเราอย่างเดียวเลยเนี่ย โอเค แม่เจ้าจอร์จแม่งมาปะ แอบได้ปะวะ ทำไม
Stupid bitch!
โบ๊ะเข้าที่หน้าครับผม
Cocksucker!
ไปแล้วไปแล้ว หรือจะไปเอากุญแจ
I knew it!
หรือว่าเราต้องกลับไปเครื่องบนอีกวะ เครื่องมันจะดับไหมอะ กระแทกเข้าไป แอบตู้
I know you're here somewhere.
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่ ฮะ โอ้ ถ้าจะหาขาดนี้เปิดตู้เลยดีกว่าไหม
I just want to sleep.
อยากจะหาแท่นไม้อะไรสักแท่นหนึ่งหรือท่อนเหล็กก็ตีตูดแม่งให้แบบให้ให้มันเจ็บแล้วมันร้องอากไปเลย แล้วจะทิ่มตูดมันด้วย
I need to get out of here.
ทำตัวเป็นฉลาด หูดี โอ้ย แล้วกุญแจไปเปิดห้องไหนแล้วเนี่ย กุญแจนาฬิกา แล้วเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะนะ โอ้โห สุดยอด เราไปที่ห้องอาหารฮะ มีแต่ชิบหายแล้วมีแต่เชือก เดี๋ยวนะ ขอเก็บอะไรหน่อย เอาไว้ปามันบ้าง มันไม่มีอะไรที่ต้องเก็บแล้วไปปาเลยอะจำได้ว่ามันมีทางลัดอยู่ไปห้อง โรงอาหาร อยู่ซ้ายมือ มาละ มันเอาจริงเอาจังจังวะ
I need to take my
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นบันได ค่อยๆเดิน มันใกล้เข้ามาแล้ว ย่อดีกว่า ย่อมาเดินไวกว่า ใช่ป่าวะ อันนี้มันห้องนอนไม่ใช่เหรอ เออ อันนี้มันห้องนอนนี่หว่า อยู่ชั้นล่าง เก็บมีดมา อ่ะเรามีมีดอยู่แล้วนี่หว่า เออ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็จะเอ๋ surprise motherfucker จึ๊บ จึ๊บ เดินมาละ เดินมาละ
I just want to sleep.
โอ้โห นั่นไง จะเดินขึ้นไปเดินจะ อืม ไม่หยุดอ่ะ มีอะไรเปล่า อืมไม่หยุดอ่ะ มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า ไม่หยุดอ่ะ มีอะไรเปล่า
Bastard!
แทกมาเลยครับผม
Who's playing around in my house?
มีอะไรเปล่า อืม เว้ย แทกอีกชั้นหนึ่งหมดเลย มีอะไรเปล่า เออ เอาเด้ กู หายแล้ว ต้องรีบ ต้องรีบใช้ มึงใช้ตอนนี้ ตายจะไม่มา เฮ้ย เอ้ย หลบ กดทันว่ะ เก็บมา แบตเตอรี่ ไปดิครับรอรออะไรมันมาแล้วไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมมันมาแล้ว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 กระแทกไปแบตเตอรี่เราไปใช้กับอะไรวะอืม ใช้กับอะไร ไม่รู้เว้ยมันมีข้างล่างขอรอใช้แบตเตอรี่ข้างล่างก่อนแล้วกัน ไปแล้ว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  เปิดเบาๆมันไม่น่าตามมาหรอก อืม ถ้ามานี่คือ ซวยเลยนะ เดี๋ยวเราใช้แบตเตอรี่ซิ อะไรอ่ะแบตเตอรี่ลูกตุ้มในโถงทางเดินใช้กับอุปกรณ์บางอย่างได้ อ่า ใช้ไม่ได้เหรอ ขนาดใหญ่อ่ะอันนี้คือขนาดใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวหรือว่าต้องไปใช้กับแผ่นฟิล์ม ไอ้เครื่องเครื่องฉายอ่ะ อย่าบอกนะ แล้วยังไงเราก็ต้องเปิดใช่ไหม อ่ะ
Mesmerism session with drug injection.
การสะกดจิตด้วยการฉีดยาคนไข้ชื่อริชาร์ดเฟลตัน
Patient is Richard Felton. Mister Felton, I remind you that you were sedated with a dose of phenoxyl
คุณเฟล ตันตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะสงบ จากฟีนอก ซิลหนึ่งโดสและ
and submitted to the constant swing of the metronome.
อยู่ภายใต้อิทธิพลของเครื่องเคาะจังหวะ
Can you hear me?
คุณได้ยินฉันเปล่า
Yes.
ได้ยิน
Breathe deeply.
หายใจเข้าลึกๆนะ
Keep your eyes on the metronome.
จดจ่อกับเครื่องจังหวะให้ดี
I...
ผม
I can't.
ผมทำไม่ได้
Stay calm.
ใจเย็น
Keep control of yourself.
ทำให้สงบ
We are here for you, Mister Felton.
ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณนะเฟล ตัน
What day were you born?
คุณเกิดเมื่อไหร่ สิบหก
February
กุมภา
sixteenth.
Can you tell me which day today is, or your wife's name?
คุณบอกได้ไหมว่าวัน นี้เป็นวันอะไรหรือชื่อภรรยาของคุณ
Uh, Ariana.
อารี
We're in
อาน่าตอน นี้เดือนมีนาผมผมนึกไม่ออก
March, I think. I don't remember.
ผมจำไม่ได้
I can't remember.
That's normal. It's part of the mesmerism process.
นี่เป็นปฏิกิริยาปกติเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการสะกดจิต
Stay focused. Keep your eyes on the metronome.
กรุณาจดจ่อกับเครื่องเคาะจังหวะ
You are now in oblivion.
ตอนนี้คุณอยู่ในห้วงนึกคิด
What is the first thought that comes to you?
สิ่งแรกที่คุณนึกถึงคืออะไร
Celeste.
เซเลส
On the swing.
ที่ชิงช้า
Happy.
มีความสุข
Celeste.
เซ เลสคุณเห็นเธอไหม
Can you see her? Keep visual contact.
อย่าให้เธอคลาดจาก
I see her back.
สายตาคุณผมเห็นด้านหลังของเธอ
She...
เธอนั่งอยู่ที่ชิงช้า
She still swings.
เธอ เธอไม่ได้ยินผม
She can't hear me. Why doesn't she hear me?
ทำไมกัน ล่ะ
Mister Felton, keep calm.
คุณเฟลตันใจเย็นไว้
What you see is not material.
สิ่งที่ คุณเห็นไม่ใช่ของจริง
It's a reflection of your
มันเป็นภาพสะท้อนจิตในใต้สำนึก
It's my entire fault.
subconscious.
มันเป็นความผิดของ ผมเอง
I knew this would happen.
ผมรู้ว่ามันจะเป็นแบบ นี้ผมรู้ว่าเธอจะหนีไป
I thought she would escape.
We were supposed to protect her so that they wouldn't find her.
เราควร ปกป้อง เธอไม่ให้พวก
Who are they?
เขาเจอเธอ
But I never thought she'd come back.
ใครคือพวกเขาแต่ผมไม่คิดว่าเธอจะกลับมา
Do you mean Celeste came back
คุณเฟลตันคุณบอกว่า เซเลสกลับมาหลังจากที่เธอ
after she disappeared?
She wasn't my little girl.
หายตัวไป แต่เธอไม่ใช่ลูกสาว ของผมไม่เธอไม่ใช่เซเลส
No, she wasn't Celeste.
เธอ คือ
She was Jennifer.
เจนนิเฟอร์
Mister Felton, who are you talking about?
คุณเฟลตัน คุณกำลังพูด อะไรเนี่ย
Who's Jennifer?
ใครคือ เจนนิเฟอร์
When my father came back in
เมื่อพ่อผมกลับมาในปีหนึ่งเก้าสามศูนย์
nineteen thirty,
มัน เหมือนพ่อตายไปแล้ว
it was like he was dead. No physical wounds, just
ไม่มีบาดแผล แต่จิตใจแตกสลาย
broken
เขาไม่เหมือนเดิม
inside. He changed. I have never liked or loved him very much, but
ผมไม่ได้ชอบหรือรักพ่อ มากนักแต่
the man that came back from Ethiopia was far from being the man that once left us.
ชายที่ กลับมาจาก เอธิโอเปียเป็นคนละคนกับที่ เราเคยรู้จัก
He came back to
เขากลับมาเป็นคนปกติได้อย่างรวดเร็ว
himself quickly, but
แต่ไม่ใช่แบบ ที่ผมต้องการ
not how I wanted.
Mister Felton,
คุณเฟลตัน
were you abused by your father?
คุณเคยถูกพ่อทำร้ายหรือเปล่า
Oh, no, never.
ไม่ไม่ไม่มี เลยเขาเป็นคนดี
He was a good man.
เข้มงวดมากใช่
Very strict, yes.
บางครั้งก็เลวร้าย
A monster, but,
แต่ ไม่ได้เลวร้ายแบบนั้น
but not that kind of monster. He never touched me.
เขาไม่เคยแตะต้องผม
I, I was a disappointment to him.
ผม ผมทำให้พ่อผิดหวัง
A wimp.
ผมไม่เคยแตะต้องลูกสาวของผม
Do you think your daughter's disappearance is related to your relationship with your father?
คุณว่าการหายตัวไปของลูกสาวคุณเกี่ยวข้อง กับความสัมพันธ์ของคุณพ่อ ไหม เฮ้ย เจนนิเฟอร์คือต้นเหตุเธอไม่ควรเกิดมา
Reason she, she should have never been born. My father, he,
พ่อของผม ทำร้ายผมเพื่อปกป้อง
he hurt me to prevent me from her.
ผมจากเธอ แต่ผม ผมยังต้องการเธอ
I kept wanting her.
เฮ้ยเย็ด โอ้ โห
Is this why you came here,
นี่คือ เหตุผลที่คุณมาที่นี่เหรอหมอ
Doctor? I hope you found what you were looking for.
หวังว่าคุณ จะเจอในสิ่งที่คุณตามหานะ
I tried to warn you.
ผมเตือนคุณ แล้ว
You should have listened.
คุณควรจะฟัง โอ้ยโดนล็อกคอ
Was it really worth it
มันคุ้มแล้วเหรอ กับการมา ยุ่งในเรื่องนี้
to put yourself into this story?
อืม
Stop, you bitch! <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหล็อกไปเลยเหรอ
Some things die and stay dead forever.
บางสิ่ง ตายแล้วดับศูนย์ไป เอาเผาอีก กว่าจะได้ มา
Other things die and just
บางสิ่งตายแล้ว
linger.
คงอยู่ชั่วนิรันดร์
Uh, sir,
ไม่ ช้าก็เร็วทุกคนจะ
sooner or later, everyone will find out the truth.
ได้รู้ความจริง
I already told you the truth.
ผมบอกความจริงไปแล้ว ลูกสาวของผมทิ้งเรา
My daughter left us.
ไปในช่วงบ่ายวันนั้น
Just one afternoon. We never saw her.
เราไม่เคยเห็นเธออีกเลย
Fucking liar!
โกหก
You said that she came back, didn't you?
คุณบอกว่าเธอกลับมา ไม่ใช่หรือไง
Oh!
You don't understand.
คุณไม่เข้าใจ
You,
คุณไม่รู้หรอกผมเจออะไรมาบ้าง
you have no idea of what I've been through.
เจ็บปวดแค่ไหน
The pain.
And didn't you think of the pain
แล้วคุณไม่คิดถึงความเจ็บปวดที่ลูกสาว
your daughter's been through?
คุณต้องเผชิญบ้างล่ะ
Oh no, Celeste was the only bond between my wife and I.
ไม่เซเลสเป็นสิ่ง เดียวที่ทำให้ผมกับภรรยาอยู่ ด้วยกัน
Our marriage was more of a business deal than love.
การแต่งงานของเราเป็นเหมือนธุรกิจ มากกว่าความรัก
It was one of those arranged marriages where
การแต่งงานแบบคลุมถุง ชนที่เกิดจากความ ชอบของพ่อแม่
only the parents-in-law love each other.
This is nothing to do with your daughter.
มันไม่เกี่ยวอะไรกับลูกสาวของคุณเลย
On the contrary, it has everything to do with her.
ไม่ เลย ทุกสิ่งล้วน เกี่ยวข้องกับเธอ
After she disappeared, Ariana and I were divided.
หลังจากเธอหายไปผมกับ อารีอาน่าก็ห่างเหินกันแต่คุณบอกว่ากำลังปกป้องเซเลส
But you said you were protecting Celeste.
จากใคร
From who?
More than you can handle, miss, and you would not understand.
มันเกิน กว่าที่คุณจะรับมือได้แล้วคุณไม่มีวันเข้าใจ
It's true.
มันจริง ที่ฉันไม่อาจจะเข้าใจได้
I might not be able to understand. But right now, I believe Celeste decided to leave because she was terrorized by your morbid intentions.
แต่ตอน นี้ฉันเชื่อว่าเซ เลสตัดสินใจหนีไปเพราะเธอ หวาดกลัวในความเลวร้ายของคุณ
It's not true.
ไม่
And yet, sometime later, she comes back home to the
จากนั้นไม่นานเธอกลับมา บ้าน บ้านเข้า สู่
It's
lion's den.
รังสัตว์ร้ายไม่จริง
not true. One afternoon, she knocked on the door.
บ่ายวันหนึ่ง เธอเคาะที่ประตู
I, I couldn't believe it.
ผมแทบ ไม่เชื่อ
She was there.
เธออยู่ตรงนั้น
But it wasn't Celeste.
เธอไม่ใช่เซเลส
It was Jennifer.
แต่เป็นเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์เหรอ
Then you came in.
แล้วคุณก็เข้ามาอยู่ที่นี่
God bless you. And thanks to you, I,
ต้องขอบคุณจริงๆ
I finally realized that Jennifer was to blame for my pain,
ในที่สุดผมก็รู้ว่าเจน นิเฟอร์คือต้น เหตุของความปวดร้าวและความ
my disease.
เจ็บป่วยของ
I could not let her go away again.
ผม ผมปล่อยเธอไปอีกไม่ได้
So one night I slipped into her
คืนหนึ่งผมแอบ เข้าไปในห้องนอนของเธอ
and there she was,
และเธอก็อยู่ที่นั่น
tempting me. I could not let her hurt us again.
ล่อตา ล่อใจผม ผมปล่อยเธอทำร้าย เราไม่ได้อีก
No.
ไม่
Can't be.
เป็นไปไม่ได้ ใช่สิ
You saw her body.
คุณเห็นศพเธอแล้ว
I,
ผม จำเป็นต้องทำผมไม่มีทาง
I had to. I,
อื่น
I didn't have any other choice.
Disgusting.
คุณมันน่ารังเกียจไอสารเลว
Murderer! You're a murderer!
God, forgive me.
โอ้พระเจ้ายกโทษให้ผมด้วย
Forgive me.
ช่วยยกโทษด้วย
I was just following her orders.
ผมแค่ทำตามที่เธอสั่ง
You,
เธอมา
you came to us to
เพื่อพวกเรา
free us from evil.
เธอปลดปล่อยเราจากความชั่วร้าย
Oh, God.
โอ้พระเจ้า อืม ตัวจะตะขอ แล้ววิ่งหนี โอ้โหนี่ลัทธิบูชาแพะได้ไงเนี่ย อืม ไม่ออก โอ้ยกดแล้วกดแล้วไม่ออก ฉันสองมือกดแล้วนะ เออ ออกแล้ว วิ่ง
Still here?
โอ้ ย
You weren't invited!
สาล็อกแล้วนะโอ้ยเฮ้ย sister
You want to kill me?
อยากจะฆ่าฉันเหรอ เจอตัวอะไรอีกวะเนี่ย
You will burn too.
ว้ายโอ้
I
โอ้โอ้ยซ่อนตัวจากชุดแดงกูจะซ่อนตัวยังไงอะ
beg you. Please, please, give me another chance.
โอ้มีประตูอยู่
I'll kill her. I will.
โอ้ ย
I'm your sister.
มันวิ่งไวมาก กูจะซ่อนยังไงเนี่ย
Where are you hiding?
อุ้ยมันกลายร่างเหรอ
May the disease and the pain lead you to God's forgiveness.
โอ้ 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 god โอ้ fuck โอ้ โอ้ baby แอบก่อนโอ้ baby
I'll gut you into pieces, I swear. I'll gut you like a lamb or a pig.
มันกลายร่างเฉย
The blood of the lamb should have been splashed as a symbol of the aspersion in memory of the Christ's death on our souls. And so we shall receive our penance.
This can't be real.
เดี๋ยวผมต้องไป save ก่อนเว้ย โอ้โห
The child was dreaming in R E M phase, with open wings a mark
เดี๋ยวขอขึ้นไป save ก่อน
And when his mother screamed, della novella da Signore, the pox are a sign of God to punish the heretics. That I'm coming.
เสียงมันใกล้เข้ามา
Stop, heretic!
เบรกเอ้ย เวน เวน ก่อนจะตาย ต้องได้ save เออ แอบ
You can't run from your sins. If a woman approaches any animal to warm herself with it,
เสียงมันน่า กลัวมากแบบ
she'll kill the
เสียงมันคอแห้ง อ่านน้ำหน่อยไหมครับ เดินไปละ ทำไมมันยังเดินอยู่ที่เดิมวะ
I need to get out of here.
ไปแล้วนะ จะ save แล้วนะ
The sinners, the heretics, and the pigs will be burned. The ones who show they are pure will be saved from the flames.
เฮ้ยพอผมเดินออกมาแล้วมันเดินตามเลยว่ะ เหมือนมันรู้วะ โอ้โห ขอฮิวก่อนนะครับ แล้วก็ save ครับ โอเค สำหรับ part นี้เดี๋ยวนะครับต้องอยู่เพียงนี้ก่อนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไปเจอกัน part หน้าสีชายชุดแดงครับผมบ๊ายบาย